สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ผมช่างเบิร์ดกิตติพันธ์นะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คนะครับเจ้าบอร์ด Z นะครับ เจ้าบอร์ด Z ของ Plasma LG 42PT350 นะครับ ตัวนี้บอร์ด Y มันนะครับ นี่นะครับ บอร์ด Y มันหน้าตาแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ test เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูบอร์ด Z นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าอาการคร่าวๆให้ฟัง อาการคร่าวๆคือไอ้บอร์ด Z เนี่ย เจ้า Z ตัวเนี้ยเนี่ย นี่นะครับ เอาใส่เข้าไปแล้ว เครื่องตัดนะครับ รีเลย์ตัดป๊อกแป๊กนะครับ คือมันตัวนี้เสียนะครับ ชุดนี้เสีย บอร์ดนี้เสีย แล้วมันตีกลับมาหาบอร์ด Y นะครับ คือบอร์ด Y ผมซ่อมไปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการเสียแล้วก็จุดเสียของมันนะครับ เดี๋ยวพาไล่คร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดเสียนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ก่อนนะครับตัวเสียกากบาทไว้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ดีนะครับ ดูนะครับ วัดเทียบกันช็อตต่อช็อตไปเลยนะครับ ผมตั้งมิเตอร์เข็มไว้ที่คูณ 10 โอห์มนะครับผม มาดูนะครับ ดูสังเกตที่เข็มนะครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะครับ โอเค ใช้โทรศัพท์ในการอัดวิดีโอนะครับ ผมทำการลอยนะครับ เดี๋ยวผมแยกบอร์ดดีออกไปก่อนนะครับ ขอจัดการกับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็ดูบอร์ดเสียนะครับ ผมทำการลอย IGBT ออกนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ เบอร์ FGD FGPF 4536 นะครับ หรือบางเครื่องจะใช้ 63 F3 ก็ได้ หรือ IRG 7IC 28U นะครับ หรือ 7R 313U นะครับ ตรงนี้นะครับ 2 ตัวนะครับ หลักๆที่เสียบ่อยๆ ก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ ผมทำการลอยออกแล้วนะครับ ลอยไดโอดตัวนี้ออกแล้ว ตัวนี้วัดให้ดูครับ สลับขั้ว สองขานี้ถึงกันนะครับ วัดสลับขั้วนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ตัวนี้ MOSFET นะครับ MOSFET ไม่ช็อตนะครับ ตัวนี้ ลอยออกไปแล้วนะครับแต่มาวัด ขา C กับขา E นะครับของ IGBT เนี่ยขากลางกับขา3ก็ได้เรียกง่ายๆนะครับ ปกติเข็มมิเตอร์ต้องไม่กระดิกแบบนี้นะครับอันนี้คือเสียนะครับเดี๋ยวดูบอร์ด D นะครับ บอร์ด D นะครับ นี่นะเอาตัวนี้เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมครับขึ้นแล้วก็ลงนะครับ จะไม่ขึ้นค้างนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ต้องไม่ขึ้นนะครับอันนี้คือไม่ช็อตนะครับ ตัวนี้น่าจะมีตัวรั่วอยู่ ตอนนี้ผมทำการลอย เดี๋ยวขอซูมเข้าไปนิดนึง เนี่ยผมทำการลอย ขา C เพื่อทำการวัดรั่ววัดช็อตนะครับ แทบทุกตัวเลยนะครับที่ลอยออกแล้วนะครับ นี่นะครับตัวนี้ด้วยตัวนี้ลอยดูแล้วนะครับ สรุปมาเจออยู่ที่ตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ Zener Diode ตรงขา MOSFET นะครับ เดี๋ยว ให้ดูมิเตอร์ด้วยนะครับ Zener Diode นะครับนี่รั่วนะครับเข็มขึ้นนะครับมาดูบอร์ด D นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ Zener ตัวนี้น่าจะเป็น 5.1 โวลต์นะครับ คร่อมระหว่างขา gate แล้วก็ ขาซอสนะครับ เจอ1จุดแล้วนะครับแล้วจุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปก็มาวัด ขา1กับขา4ของ IC ไดนะครับ73711นะครับนี่นะครับขึ้นประมาณนี้นะครับบอร์ดเสียนะครับมาดูบอร์ดดีนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับขึ้นนิดเดียวขึ้นน้อยกว่านะครับ โอเค พอจะทราบแล้วทีนี้ว่าจุดไหนเสียนะครับ มีอยู่2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับ ที่มีเปอร์เซ็นต์อาจจะรั่วนะครับเดี๋ยวผมทำการถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็มา เปลี่ยนแล้วก็มาซ่อมดูกันนะครับว่ามันจะผ่านไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะลอยตัวนี้ก่อน แหนบเราอยู่ไหนวะเนี่ย ลอย IC ออกนะครับ ดูนะครับ ทุกอาการไม่ใช่ว่าจะซ่อมได้หรือซ่อมง่ายเสมอไปนะครับบางทีมันก็ ใช้เวลาในการหานะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวจะแนะนำ หนังสือในการซ่อมนะครับ ของผมเองนะครับ บางครั้งมันบอกทุกจุดไม่ได้นะครับ มันบอกไม่หมดนะครับมันต้อง เอาไปไล่เช็คดูนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับผมถอดตัวนี้ก่อนนะ มาวัดที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ขา1กับขา4นะครับ ยังขึ้นเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ1กับ4ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ด้วยนะครับ ถอดออกแล้วนะครับ มาดูนะครับ ตำแหน่งที่ขา1กับขา4นะครับ เห็นไหมครับ เข็มขึ้นนิดเดียวนะครับ ทีนี้ มีรอยไหม้ใต้ปิ้นด้วยนะครับ นี่นะครับตัว IC ตัวนี้เลยนะครับ ที่เสียที่รั่วนะครับ วัดขา1กับขา4ของมันเลยนะครับ ปั๊บเห็นไหมครับ เข็มขึ้นนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวเสียนะ เดี๋ยวผมมาดูตัวดีนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะว่ามันดีนะครับ เดี๋ยวมาวัดเทียบกันขา1กับขา4เหมือนเดิมนะครับ เข็มไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ มันไม่มีมือจับด้วยเนี่ย1กับ4นะครับ เห็นไหมครับ เข็มไม่กระดิกเลยนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แน่นอนฟันธงนะครับ IC ไดเสียนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับ ขอหยุดคลิปวิดีโอไปประกอบเครื่องแล้วก็ดูภาพกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราทำการมาใส่ test นะครับ ผมดูนะครับ นี่นะครับบอร์ด Y นะครับ ดูภาพนะครับ โอเคนะครับ jump test ภาพสวยนะครับ ไม่มีขี้กากเลยนะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ